สวัสดีทุกท่านครับเมื่อนี้อยู่ โคกหนองนาสวนแสนสุข บ้านกุดตะไคร้ตำบลสายนาวังอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ ย่างเลาะสวนครับเมื่อนี้ครับ ฟ้าฝนกำลังขึ้น จักสิตกบ่ตก เดี๋ยวสิให้พี่น้อง เนาะไปครับ ย่างเลาะไปเลาะมา กล้วยแก่ครับพี่น้องครับ ตัดมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับนี่คือผลผลิตบางส่วนจากสวนเฮา นะครับเดี๋ยวจะไปบ่มนะครับเดี๋ยวมานับเบิ่ง ว่าทั้งปีกล้วย ทั้งกล้วยมื้อนี้สิได้จักหวีจักเครืออ่านะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอ่าประมาณหกเครือนะครับส่วนปีกล้วยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะครับ ปีกล้วยได้สิบปี นะครับเป็นปีกล้วยน้ำว้านะครับพี่น้อง แนะนำกันเข้ามานะครับว่าเฮ็ดหยังกิน นะครับจังสิแซ่บเดี๋ยวเราสิไปตัดบ่มกัน นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับสวน เป็นมะพร้าวน้ำหอม บ่อริมสระนะครับพี่น้องครับ ครับ นี่คือบรรยากาศสวน ตอนเช้า เช้าวันเสาร์นะครับพี่น้อง หกครับพี่น้องครับทั้งหกทั้งเละ ต้นสักกำลังเขียวงามเลยเอา นะครับ ที่บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับเอาลาพี่น้องเพียงเพียงเท่านี้ขอบคุณ สวัสดีครับ